สวัสดีค่ะกิกกี้นะคะ เดี๋ยวมาดูราคาทองคำกันนะคะ วันนี้ขึ้นแบบโหดชัดรัสเซียมากเลย <laughs> ทุกคนเห็นแล้วล่ะมันขึ้นมาตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ แล้วก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับข่าวก็ออกมาเป็นระลอกระลอกนะครับตีกันแล้วตีกันแล้วนั่นเองนะคะบางคนอาจจะหนาวได้นะคะบางคนอาจจะ happy นะคะกับกำไรที่ได้ แล้วทีนี้ราคาทองคำนะคะ ขึ้นมาทะลุทุกแนวต้านสำคัญแล้วเนี่ยจะไปไหนต่อนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะล่าสุดนะคะเขาเพิ่งจะ test แนว resistance สำคัญนะคะบริเวณแถว หนึ่งซึ่งมันเป็น เหมือนกับ resistance สำคัญก่อนหน้านี้นะคะ ที่ 1959 นะคะ แหลมขึ้นไปไกลเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ขึ้นไปแตะถึง 1971 นะ ประมาณแถวนั้นเลยทีเดียวนะจ๊ะทุกคน แล้วทีนี้เลเวลถัดไปของเขานะคะ ของราคาทองคำนะคะ คือบริเวณนี้นะจ๊ะทุกคน มาดู time frame ใหญ่ไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาขึ้นมาทะลุทุกจุดแล้วจริงๆนะคะ แล้วก็แรงซื้อนะคะที่ time frame นี้ก็เต็มที่ค่อนข้างจะ over ด้วยนะคะ เพราะว่ามันขึ้นมาเกิน 350 แล้วนะคะไอตัว CCI เนี่ย แต่มันก็ขึ้นได้เนาะถ้ามันมีข่าวกระตุ้น แต่ว่าเวลามันชน resistance สำคัญนะให้เราระวังจังหวะอยู่นะ เพราะว่าเลเวลถัดไปนะครับ ที่มันจะมีโอกาสปีนขึ้นไปได้ ถ้ามันจะบินต่อเนี่ย วันนี้บินไปไกลมากเลยพุ่งออกนอกจักรวาลไปแล้วนะคะ คือบริเวณแถว 2020 นะคะทุกคน แล้วก็สุดขึ้นไปอีกนู่นเลยที่เป็น high เดิมก่อนหน้านี้นะครับ ที่เคยขึ้นเมื่อนานมาแล้วก็แถวที่ 2075 นะ แล้วทีเนี้ยจากจุดที่มันขึ้นมาสูงนะ ปัจจุบันเนี่ยไปถึงนู่นเนี่ยก็อีกไม่กี่พันจุดแล้วอีกเท่าหนึ่ง <laughs> อีกเท่าตัวของการขึ้นจากวันนี้นะคะ แล้วก็ระยะตรงนี้นะอีกประมาณ 4,000 เกือบ 5,000 จุดนะคะ ทีนี้ที่บอกว่ามันชน resistance สำคัญให้ระมัดระวังอยู่นะคะว่า ราคาทองคำนั้นจะชะลอตัวได้หรือเปล่า หรือว่าข่าวมาใหม่ก็ขึ้นอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่า ตอนนี้คือแบบว่าขึ้นแบบ ไปแบบสุดๆไปเลยอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องบอกเลยค่ะว่ามันจะย่อหรือเปล่าครับ หรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าอยากให้ระวังอย่างนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้นะครับ ทั่วโลกเนี่ยสินทรัพย์เสี่ยงนะคะกำลังโดนเทขายอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะ และเวลาเขาเทขายสินทรัพย์เสี่ยง เขาจะเข้าซื้อสินทรัพย์ปลอดภัย คือทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างหนึ่งแล้วดอลลาร์ก็เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะทุกคน แล้วทีเนี้ย ทองคำกับดอลลาร์เนี่ยเขาก็เป็นแบบ เพื่อนรักเพื่อนแค้นกันนะจ๊ะ ตอนนี้จะดูว่าทองคำทำหน้าที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่ดีกว่าก็จริง แต่ถ้าตลาดหุ้นถูกเทหนักๆหลายๆตลาดเนี่ยให้ระมัดระวังว่าเวลาเขาขายหุ้นทั่วโลกมันจะต้องการเป็นเงินดอลลาร์นะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังอยู่ว่ากลัวว่าทองคำกลัวว่าดอลลาร์จะกลับมาแข็งค่าเฉียบพลันได้หรือว่า เวลาหุ้นร่วงหนักๆอ่ะหลายๆหลายๆ เหมือนกับนักลงทุนนะคะบางคนเขาก็ออกไม่ทันหรือขายไม่ทันอย่างเงี้ยกลัวเขาจะเทขายทองไปค้ำหุ้นได้นะประมาณนั้นเหตุการณ์แบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้พิจารณาระมัดระวังอยู่ทีเดียวนะคะสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยมันสูงแล้วจะตามดีหรือเปล่าหรืออะไรก็ตัดสินใจอีกทีนึงเนาะหรือว่า ถ้ากำไรมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว take profit เอากำไรออกบางส่วนดีไหมอะไรทำนองนี้นะคะ ประมาณนั้นแล้วถ้าสมมติว่าจะต้องตามอีกว่ามันจะถึง2020หรือเปล่าก็ดูสถานการณ์อีกทีนึงนะเผื่อมีข่าวออกมาอีกระลอกให้ตกใจหรือแบบ พอข่าวออกมาแล้วก็ไม่ตกใจหรือเปล่าแล้วเทขายทำกำไรก่อนอันนี้ก็ต้องระวังอยู่ทีเดียวแล้วค่ะตอนนี้บอกทางเทคนิคเลยว่าทางเทคนิคนั้น <laughs> ให้ฟังหูไว้หูเนาะแต่ว่าแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าทุกคนกลัวมันก็พร้อมจะขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับราคาทองคำเนาะเพราะฉะนั้น มาเช็คคือเมื่อกี้เราบอกไปแล้วทุกๆแนวต้านนะคะไปจน เกือบสุดขอบจักรวาลแล้ว <laughs> ที่นี่มาเช็คระยะ support นะคะ ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าเฮ้ยเทขายทำกำไรบางส่วนออกมาก่อนดีไหมเพราะว่า เฮ้ยตอนนี้หุ้นร่วงหนักสมมุติหุ้นร่วงหนักนะ ตรงไหนจะมาเป็น support ที่อยู่ใกล้ๆได้บ้างนะครับตอนนี้มันขึ้นมาถึงเนี่ยเนาะ70 71เนี่ย เพราะฉะนั้นใกล้ๆนะคะ support ที่เรามองเห็นได้ใน time frame นี้ก็คือตรงนี้นะ1959นะด่านแรก ด่านถัดมานะครับคือ resistance สำคัญของ time frame H1 นะคะที่มันสร้างก่อนหน้านี้เพราะตรงบริเวณนี้ มันขึ้นมาแล้วมันชะลอนะคะอยู่แถวบริเวณ 1948.98 นั่นเองนะคะ โอเค แล้วทีนี้นะคะถัดลงมาอีกนะคะก็คือสุดระยะสวิงของวันนี้นะคะที่ 1931.17 นะคะอย่าลืมว่ามันขึ้นเลยระยะสวิงมาค่อนข้างไกลเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็มีบ้างอยู่เหมือนกันนะคะที่ต้องระมัดระวังเรื่องการเทขายทำกำไรนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นพาเช็ค support หมดแล้วนะเอามาเช็คถึงนี่เลย Resistance ของ 4 ชั่วโมงนะคะ ที่ 1913.93 นั่นเองนะคะเช็คประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันขึ้นเก่งในช่วงนี้ แล้วก็ทุก resistance ที่มันผ่านไปแล้ว มันจะ turn มาเป็น support ได้นั่นเองนะครับ มันบินสูงบินไกลก็หาจังหวะในการเข้าบินกับมันให้ดีก็แล้วกันนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็นะ ดูแลตัวเอง บ๊ายบาย